สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ ในช่องมณฑาสไตล์ วันนี้นะคะพี่มณฑาก็มีเสื้อนะคะ กางเกงเซตใหม่นะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ มารีวิวให้ดู ตัวนี้พี่มณฑาทำแต่ว่าพี่มณฑาไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะบอกตรงว่ารีบมากก็เลยลืมถ่ายคลิปนะคะ ตัวนี้สวยสวยมากๆเลยค่ะ เป็นกางเกงขาตรงนะคะ ไม่ได้แยกปลายบานนะคะ เป็นขาตรงอย่างนี้ เป็นขาตรงความยาวอยู่ที่สามสิบหกนิ้วนะคะ ตัวนี้มาตรฐานพี่มณฑาทำสามสิบเจ็ดนะคะ แต่ตัวนี้ลูกค้าต้องการสามสิบหกนะคะ รอบอกเสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้เราทำรอบอกสี่สิบ ส่วนกางเกงทำไซส์เล็กสุดของพี่มณฑาคือกางเกงทรงยางยืดที่ไซส์เล็กที่สุดก็เป็น M เอ็ม แอล นะคะ แต่ลูกค้าท่านนี้สามสิบเอ็ดนะคะ พี่มณฑาก็ขยายเอวออกไปเป็นสามสิบเอ็ด ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องการยางยืดนะคะ พี่มณฑาเลยทำเป็นเอวสามสิบเอ็ดให้เขานะคะ แต่มาตรฐานเวลาพี่มณฑาทำขายพี่มณฑาใส่ยางยืดด้านหลังนะคะ ตัวนี้แล้วก็ทำเป็นไซส์คือไซส์เล็กสุดก็เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะระบุไซส์มาได้นะคะ เสื้อก็ทำได้สามแปด สี่สิบ สี่สอง ส่วนกางเกงก็มีสองขนาดคือ เอ่อไซส์เล็กสุดก็ เอส เอ็ม แล้วก็ไซส์ที่สองก็คือเอ่อไซส์เล็กสุดมี เอส เอ็ม แอล นะคะ ต้องดู ว่า S ไอ ขออภัยค่ะ ไซส์เล็กสุดคือเบอร์ M เบอร์ L แล้วก็ใส่ได้ถึง เอ็กซ์ แอล นะคะ ตัวนี้ถ้าสะโพกลูกค้าไม่ใหญ่มากก็ใส่ได้ถึง เอ็กซ์ แอล แต่ถ้าใหญ่มากก็ต้องใส่เป็นอีกเบอร์หนึ่งคือ เอ่อขนาดโตกว่านี้เป็นขนาดกลางคือ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ เป็นเป็นขนาดนั้นมานะคะ คือถ้าไม่ไม่แน่ใจก็โทรมาคุยหลังบ้านกับพี่มณฑาก่อนนะคะ แอดไลน์ทักทายมาหลังบ้านแล้วก็ มาบอกว่าเราลักษณะไซส์ประมาณนี้ควรจะใส่ไซส์อะไรพี่มณฑาก็จะแนะนำให้นะคะ ส่วนคอนะคะก็จะเป็นคอตั้งๆคอตั้งๆที่ไม่ไม่ไม่กว้างนะคะ อันนี้ไม่กว้าง เออไม่ไม่ <laughs> พี่มณฑาก็สับสนนะ ไม่ไม่ไม่ใหญ่คอไม่ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างคอไม่ไม่ติดคอกว้างนิดหนึ่งนะคะ มันจะได้ไม่ติดคอส่วนแขนจะเป็นแขนกระบอกออกมาเฉยๆนะเป็นแขนสั้น ความยาวแขนก็อยู่ที่เจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วนะคะ แต่ตัวนี้นะคะมันจะมีเป็นครอปแบบนี้นะคะทุกคน พอเข้าใกล้สีมันก็เพี้ยนเนาะ นะเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคะ สีมันก็เพี้ยนเอ่อตรงขอบเอวนะคะ สังเกตตรงขอบเอว ขอบเอวตัวนี้จะเป็นแบบมีขอบต่อลงมา มีจีบข้างหน้าสองจีบข้างหลังสองจีบนะคะ แล้วก็ต่อเป็นสายโบพันมาจากข้างหลังนะคะ ตัวนี้โบพันมาจากข้างหลังและมาผูกข้างหน้านะคะ ทุกคน สวยค่ะน่ารักมาก ส่วนกางเกงก็จะเป็นซิปข้างนะคะ เป็นซิปข้างๆแบบนี้นะคะ เอวสูง กางเกงเอวสูงนะคะ ตัวนี้ เอ่อสะโพกลูกค้าเขาอยู่ที่สะโพกอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า นิ้วนะคะ พี่มณฑาเลยขยายให้เป็นสะโพก สามสิบเก้า นิ้ว เอว สามสิบเอ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าใช้ได้จริง กระเป๋าพี่มณฑาก็ใช้เป็นผ้าลินินแบบเดียวกันนะคะทำเดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้างหลังกันนะคะ ข้างหลังอ่ะน่ารักมากค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นแบบผ้าลินินเราก็ทำเป็นแฟชั่นนะคะ เป็นแฟชั่นน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวดูข้างหลังนะคะ นางแบบพี่มณฑาสวยนะ นางแบบใส่สวยแต่ยับนิดนึงนะคะ พี่มณฑาไม่ได้รีดให้เรียบร้อยนะคะ มาถึงมาถึงร้านมันก็ยับแล้วนะคะ เดี๋ยวดูข้างหลังกันนะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบ เอ่อป้ายๆนะคะ ใช้ใช้โบผูกจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ มันก็จะเป็นเกลียวๆอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะโป๊ด้านบน เพราะตัวนี้คอถังมันจะโป๊ด้านบน เพราะฉะนั้นเวลาไม่มีกระดุมอะไรเลยนะคะ ผ่ายาวๆลงมาเลย ถ้าถ้าแบบว่าลูกค้าใส่เสื้อชั้นในสวยๆก็โอเคแล้วนะคะ เผื่อมันโป๊ลงมาอะไรประมาณนี้ คันมันเป็นครอปนะคะ ทุกคน มันจะมันจะติดกับขอบเอวกางเกงพอดีนะ ขยับมันอาจจะเห็นเนื้อเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้เหมาะนะคะที่จะใส่ไปงานได้นะคะ ลินินพี่มณฑาว่ายังไงก็ดูหรูดูดีนะคะ ใส่ก็ดูดูแพงเนาะ ดูแพงน่ารักมากค่ะตัวนี้นะ น่ารักมากมายเลย มีกระเป๋าด้านข้างเห็นไหมคะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะคะ พี่มณฑาก็ยับนิดหนึ่งนะทุกคน แล้วก็แสงไฟก็ไม่พอก็มืดนิดหนึ่งนะคะ ร้านพี่มณฑาวันนี้นะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปแล้วอาจจะรำคาญตานะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ สวยงามนะคะ อาจจะมีเสียงรำคาญ อาจจะมีเสียงพัดลมข้างบนดังนิดหนึ่งนะคะ พี่มณฑาต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะพี่มณฑาอยู่ตลาดนะคะ ไม่ได้อยู่ในห้างมันก็จะมีเสียงโน่นเสียงนี้บ้างนะคะ อันนี้พี่มณฑาต้อง ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับเซตนี้นะคะ พี่มณฑาตัดนะคะ เป็นงานตัดที่แบบเป็น pre-order นะคะ ไม่มีหน้าร้านอยู่นะคะ เป็น pre-order ชุดนี้เป็นของลูกค้านะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักทายมานะคะเอ่อก็ต้องใช้เวลาตัดหน่อยนะคะ สีนี้ก็พี่มณฑาเรียกนะมันมันเพี้ยนสีนิดหนึ่งนะคะบอกตรงมันออกสีโอวัลตินและออกน้ำตาลนิดๆนะคะ สีในกล้องมันสว่างกว่านิดหนึ่งนะคะ สีจริงมันจะจะจะคล้ำแต่ถ้าถ้าสนใจก็ทักทายพี่มณฑามาพี่มณฑาจะถ่ายรูปไปให้ดูอีกทีนึงนะคะ add ไลน์มานะคะ พี่มณฑาปักลิงก์ไลน์ไว้ก็ add ไลน์เข้ามาทักทาย จะได้เห็นสีผ้าที่ตรงๆ เรามีเบอร์ผ้าให้เลือกนะคะเอ่อถ้าไม่ชอบสีนี้ก็สามารถสั่งสีอื่นได้นะคะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะ พี่มณฑาก็เอ่อตัดนะคะ ขายลูกค้าในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เพราะว่าตัวโบนะคะ มันใช้ผ้าเยอะมากนะคะ ใช้ผ้าเยอะจริงๆ ยาวมากนะคะ โบพี่มณฑาว่าเม็ดกว่านะเม็ดเม็ดครึ่งได้เม็ดครึ่งได้หรือเกินกว่านั้นพี่มณฑาก็ไม่ได้วัดนะเพราะกะมารอบเอวแล้วก็มาผูกข้างหน้าให้ได้ก็โอเคนะ นี่สวยงามนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ เข้ามารับชมนี้แหละ คลิปนี้แล้วหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพี่มณฑาด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะที่สำคัญสั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกับพี่มณฑานะคะ พี่มณฑาอาจจะมีแบบโน้นแบบนี้ออกมานำเสนอหรือแบบอย่างนี้อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถเลือกสีได้นะคะ สั่งมาตามขนาดที่ตัวเองต้องการได้นะคะ อาจจะช้านิดหนึ่งก็ต้องขออภัยพี่มณฑาช่วงนี้ช่างไม่มีนะคะทำคนเดียวนะคะ แต่ว่าลูกค้าจะได้สินค้าที่มีคุณภาพแน่นอนแล้วงานของเรานะคะ ใช้ผ้าลินินโปแลนด์เนื้ออย่างดีนะคะ เนื้ออย่างดี confirm ว่าเนื้ออย่างดีนะคะ แล้วสั่งสินค้ากับทางร้านได้ของแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ สวยงามนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ สั่นกระดิ่งไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย